รักครั้งใหม่แฟนโก๊ะตี๋หน้าเด็กมาก หลังจากที่โก๊ะตี๋อารามบอยออกมาประกาศเลิกลากับภรรยากวางสุภัคเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังคบหาดูใจกันยาวนานกว่า สิบสอง ปี และใช้ชีวิตคู่หลังแต่งงานได้ราว หนึ่ง ปีเต็ม ล่าสุดดูเหมือนว่าหัวใจของตลกชื่อดังรายนี้กลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้ง โลกโซเชียลฮือฮามาก โก๊ะตี๋เริ่มมีภาพและโมเมนต์สุดอบอุ่น คู่กับสาวน้อยหน้าตาน่ารักชื่อใบมิ้น ปรากฏให้เห็นบ่อยครั้งทั้งการไลฟ์สดและการแชร์ภาพหวานๆผ่านคลิปที่เผยถึงความใกล้ชิดแบบไม่มีกั๊ก จนแฟนๆต่างพากันจับตาและแสดงความยินดี ไม่เพียงแค่ภาพในรูปในโลกโซเชียลเท่านั้น แต่คลิปล่าสุดที่ทั้งคู่ไปเที่ยวทะเลชะอำด้วยกัน บอกเลยว่าบรรยากาศหวานมดขึ้นจอ เพราะโก๊ะตี๋และใบมิ้นมีโมเมนต์น่ารักให้แฟนๆได้เห็นแบบจัดเต็ม จนหลายคนอดแซวไม่ได้ จากชายที่เคยผ่านช่วงเวลาเจ็บปวดในความรัก มาวันนี้โก๊ะตี๋กำลังพิสูจน์ให้เห็นว่าหัวใจสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ และการเปิดตัวกลับมา in love ครั้งนี้ก็เหมือนเป็นสัญญาณว่าเขาพร้อมก้าวต่อไปในเส้นทางชีวิตคู่ครั้งใหม่ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและพลังบวก